สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ กับทีมงาน ZoKLeG STUDIO มื้อนี้ก็สิมาหาปลาเด้อครับเด้อ หาปลาไปกินแลง เราติดตามมาเด้อครับว่าสิหาแบบใด โอ้ หาตัดไม้ไผ่ไป คันเบ็ดอัน ซิ๊ดเบ็ด ก็จะได้หาปลามาจวดแลงจักบาทเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ กอไผ่นี่กอหนึ่ง หาตัด ไผ่เฮ็ดคันเบ็ด หาปลามื้อนี้ มีแนวกินแล้ว ว้าว สามตัว โอ้ แต่เบิ่งเด้อครับ ของไทยกับของฝรั่ง อันนั้นที่หมานกว่ากัน แป๊บเดียว ตัดต่อเอา โอ้ มาแล้วครับตัวหนึ่งครับ โอ้ย ของฝรั่งนี่แน่นอนเลยดีครับ ของฝรั่งเนี่ย ของไทยมิดซีรี บ่ตีงเลยครับพี่น้อง
มันมากกว่าเสีย ทั้งที่เหยื่อเดียวกัน
บ่มักของไทยบ่
เบ็ดก็ยี่ห้อเดียวกัน แค่ด้ามไม่เหมือนกันเฉยๆ ท้ายเอ็นอันเดียวกัน
ดูบรรยากาศครับ ของไทยยังนิ่งอยู่เลยครับ ของไทย ฝรั่งเพิ่นไปแล้วตัวหนึ่งแล้วครับ บรรยากาศสระผู้ใดบุ
าธารณะ
เอาละ มาแล้วครับ ของฝรั่ง โดนไปอีกหนึ่ง ตัวครับโอ้ สุดยอดเลยครับตัวนี้ ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกตกใจ ปลาดุกอุ้ย แต่มาอีกหนึ่งแต้มครับ ฝนตกแล้วครับพี่น้องเด้อ อยู่บ่ได้แล้วอยู่บ่ได้แล้ว ฝนตกแล้ว มาเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้ โอ้ย ผลงาน ถือว่า ประสบผลสำเร็จคือเก่า ได้เป็นลาบ ครับบัดนี้เขาก็สิมาลาบปลานะครับ ไปหามาเนาะ ฟักไว้ก่อนมาที่นี่ครับ ครับผมหลังจากที่เฮาไอ้ ฟักปลาไว้แล้วก็สิมาเก็บผักนะครับผักเขาปลูกไป บักพริกบักหยังมันผัก นี่ผัก สะระแหน่เนาะ เก็บสะระแหน่ ไปใส่ ลาบปลา จะได้หอมๆ แต่มื้อนี้ว่าสิลาบทั้งสูตรเหนือนะครับ พอดี มี FC เพิ่นส่งพริกลาบมาให้ เป็นพริกลาบทั้งของเหนือเนาะ เดี๋ยวไปใส่ ผักก็เก็บมา ผักก็ปลูกไว้เองครับ พริกกำลัง ไงครับของมักกับพริกเนี่ย นี่บักพริก ผลคะน้าโอ้ยบ่กินหลายจนออกดอกนะครับคะน้า นี่อันหนึ่งนี่ ครับ ผักไส้อันนี้ งาม เดี๋ยวสิเอาไปกินครับอัน นั้นน้ำเนาะ กับลาบปลาน้ำ ข้างบักบวบครับปลูกไว้พุ่น มีแต่หน่วยใหญ่มากินจักเทีย ปลูกบวบไว้พุ่นบักบวบมีแต่ หน่วยใหญ่ๆครับ บ่ได้กินจักเทียจักสิเดี๋ยวสิคิดเมนูกินมันอยู่ดอก แก่ถิ่มเบิดแล้ว นี่แหละครับ เครื่องปรุงก็สิมีประมาณนี้ครับอันนี้ก็ปลาที่เรา ฟักไว้เนาะสับไว้อันนี้ก็กระเทียม มีสูตรไผสูตรมันเนาะอันนี้ผมอยากใส่กระเทียมลงมันหอมเนาะ นี่ครับ ผัก อย่างสะระแหน่ ใบอันนี้ใบนี้ผักชีใบเลื่อยเนาะเพิ่นหอมเปรย์ งานบ่ฮู้ นาวนี่ครับอันที่เพิ่นนั่นส่งมาให้นี่ครับ นี่เป็นซองจังซี่นะครับเนาะ เขาเอิ้นว่าพริกลาบภาษาทางภาคเหนือเขาเอิ้นพริกลาบ สิมาได้ ลาบใส่ปลามื้อนี้ละพอดีเลย ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดต่อไปนะครับเนาะ เอาละครับหลังจากที่เราไปร่วนปลามาแล้วนะครับ ร่วนใส่เครื่องใส่หยังมาแล้วก็ ก่อนอื่นเลยครับใส่นี่ก่อนเลยครับนี่ เฮ้ย น้ำปลาใส่ครับ ผงชูรสสักน้อย หอนทองวับวับ นี่เลยครับ ผักใส่ลงไป ในพริกลาบมันก็สิมีรสชาติของมันอยู่นะครับเนาะเราก็ชิมเบิ่งเอาครับมักเค็มมัก มาแล้วครับ คนบัดนี้ บ่มีหยังง่าย แต่ว่าทางภาคเหนือเขาสิบ่ใส่ข้าวคั่วเด้อบาดนี้นะ หอมกลิ่นอันนั้นเขาเอิ้นหมากอีหยังทางภาคเหนือเนาะหอม ชิมกัน เบิดเท่านั้นครับ เน่าไง เรียบร้อยแล้วครับบาทนี่ รอซิม จะคำกันนะ บ่มีแนวใส่แล้ว สุดยอดครับ รอจัดจานเลยบาทที่นี่ แซ่บแซ่บแซ่บ ผมนี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมลงมือทานเลยครับ บาทที่นี่ พูด พี่ของแท้เลยพี่ ผักกระไร ครับ มาครับพายกองเขามาเด้อ มาจวดน้ำกันครับ กินน้ำแดงก่อนมาที่นี่ ว่าหลายเจ็บคอ ใส่นี่พริก เหี่ยนมันทั้งการรสพริกนี่ สุดยอดครับ เมนูเนี่ย ฝากติดตามด้วยนะครับ ทีมงาน ZoKLeG STUDIO Channel ด้วยครับเด้อ ฝากกดติดตามฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ